สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เข้ามาช่องก็จะได้เอา บน2ตัว มาให้ลุ้นมาให้ชมมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ ก็ลองดูครับว่าสูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมดก็5งวดนะครับ5งวดนะครับ เข้ามา5งวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดที่6นะครับ ลองมาดูครับงวดที่1เริ่มเข้ามาตั้งแต่ ผลออก3ตัวบนก็ออกอยู่ที่116นะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่2ตัวนะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่2ตัวนะครับ ท่านผู้ชม ก็งวดแรกก็ได้1กับ4ก็ มาเข้าทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะครับ เลข1นี่ครับก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดที่2ก็ได้7กับ0นะครับ ได้7กับ0ก็ผลลัพธ์3ตัวบนก็ออกอยู่ที่690ก็เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้นะครับ แล้วงวดที่3นะครับ งวดที่3ก็ได้6กับ9 6กับ9ผลลัพธ์3ตัวบนก็ออกอยู่ที่593นะครับ เลข9ก็มาติดอยู่ที่หลัก10ภายในงวดนี้นะครับ แล้วก็งวดที่4นะครับ งวดที่4ก็ได้0กับ3นะครับ3ตัวบนก็ออกอยู่ที่504นะครับ งวดนี้ก็เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลัก10บนนะครับ แล้วงวดที่5นะครับ งวดที่5ก็ได้7กับ0นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่503เลข0ก็มาติดอยู่ที่ หลัก10บนนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5นะครับ แล้วงวดที่6ล่ะครับ งวดที่6ก็ได้3กับ6นะครับ ผลลัพธ์ ออกเลยนะครับ3ตัวบนงวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่3 3แล้วก็6นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ เลข3นะครับ งวดนี้มาทั้งหลักร้อยหลัก10เลยนะครับครับ ครับ ถือว่าผ่านไป เป็นงวดที่6นะครับ เป็นงวดที่6ผ่านนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดที่7นี่แหละครับ จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อเป็นงวดที่7หรือเปล่านะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อเป็นงวดที่7หรือเปล่านะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ บน2ตัวนี้นะครับ อย่างน้อยก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้ว6งวดแล้วนะครับ งวดที่7ก็จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ทำย้อนหลังก็เข้าหมดนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ แต่เดินหน้าระหว่างเดินหน้าต่อนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็ มีแต่คนคาดเดานะครับว่างวดหน้าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ผมก็คาดเดาแต่พอดีผมมีสูตรนะครับ แต่ท่านผู้ชม ก็เดาเหมือนกับผมนะครับ ว่ามันจะมีโอกาส เข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนอื่นถ้าจะนำตัวเลขไปใช้จริงก็โปรดพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็ลองมาดูครับวิธีคิดวิธีคำนวณผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ถ้าไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บน2ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ เข้ามา6งวด แล้วนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7ว่าจะได้ตัวไหนกันว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันนะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ผมก็ใช้ตำแหน่ง นี้เลยนะครับ3แล้วก็6แล้วก็7นะครับ ก็3 6 2ตัวล่างก็ออกอยู่ที่2 1ใช่ไหมครับที่ผ่านมา ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็10ล่างบวกกัน2ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็หน่วยล่างบวกกันครั้งเดียว นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็ เป็นตัวเด่น ตัวนั้นเลยนะครับ ถ้าได้เลข2ตัวก็ใช้หลักหน่วยมา เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ แล้วก็บวก3คงที่ทุกครั้งนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้3เป็นตัวเด่นตัวแรกใช่ไหมครับ ก็บวก3ก็ได้6นะครับ งวดนี้แหละครับ อันนี้ก็ได้6นะครับ3บวก3ก็ได้6 6บวก2ก็ได้8 8บวก2ก็ได้10 10บวก1ก็ได้11นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข1นะครับ มาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ สูตรนี้ได้2ตัวนะครับ บน2ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ได้1ใช่ไหมครับ แล้วก็บวก3คงที่นะครับ1บวก3ก็ได้4นะครับ งวดนี้ได้1กับ4นะครับ ได้1กับ4จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่า ย้อนหลังนี่เข้าดีเหลือเกินนะครับ เข้าดีเหลือเกิน แต่ว่าเดินหน้าจะมีโอกาสเข้าอีกหรือเปล่านะครับก็ปัญหาก็อยู่ตรงนี้นะครับว่าเดินหน้าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าไหน จะนำตัวเลขไปใช้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขสูตรนี้ไปใช้นะครับ มีโอกาสหลุดได้มีโอกาสเดินหน้าได้นะครับ ตัวเลขยังไม่ออกก็ วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าย้อนหลังนี่เข้ามา6งวดนะครับเห็นไหมครับย้อนหลังเข้า6งวดแล้วงวดที่7นี้ได้1กับ4นะครับ เด่น1กับ4นะครับงวดนี้นะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก เพื่อนๆและท่านผู้ชมและ FC ทุกๆท่านนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัล ที่1รางวัล3ตัวบนด้วยนะครับ ท่านไหนกด ติดตามท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่กดติดตามก็ขอให้ถูกรางวัลขอให้มีเงินใช้ ไม่ขาดมือนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ1กับ4นะครับว่าจะมาตัวไหนกันหรือว่าจะมา2ตัวบนเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาเข้า2ตัวเลย3 6 2ตัวนะครับ3 6งวดนี้จะมาอีกหรือเปล่า1 4จะมาหรือเปล่านะครับ ก็ลอง ติดตามดูงวดวันที่1สิงหาคม67นี้นะครับคลิปนี้ก็ลา เพื่อนๆและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันนะครับมาเจอกันใหม่นะครับ ลาไปก่อนขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ